Nissan teana 200xl Sport minorchange เกียร์ออโต้ ปี 2013 โปรโมชั่นของเราที่ 249,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ หรูหราดูดีขับดีสุด ๆ เลยค่ะ แม็กก็ลายสวยด้วยค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อย ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้าคู่หน้า push start แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ สภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะ ผ่อนแค่เดือนละ 6,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ไฟใหม่แล้วนะคะ minorchange เรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในกว้างนั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะมีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริง ๆ ค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ